วันนี้นะคะเช้าวันนี้จะพาไปดูการในพระคัมภีร์เดิมนะคะ มีอยู่สองเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์แรกเนี่ยอยู่ในสองซามูเอลบทที่เจ็ดกับหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่สองเนี่ยอยู่ในฮักไกบทที่หนึ่งถึงสองแล้วก็เอสราบทที่หนึ่งถึงหกนะคะทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยอยู่ใน พระธรรมคนละบทกันแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้าทั้งคู่นะคะเราไปดูเหตุการณ์แรกกันก่อนเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยหลังจากที่กษัตริย์ดาวิดได้รับการเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปนำหีบพันธสัญญามาตั้งไว้ที่ภายในเต็นท์ที่ทรงตั้งไว้กลางกรุงเยรูซาเล็มนะคะแล้วก็เขาก็ได้ถวายเครื่องบูชาแล้วก็ตั้งคนเลวีให้ปฏิบัติที่หน้าหีบนั้นนะคะอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยขณะที่ดาวิดประทับอยู่ในวังเนี่ยดาวิดก็ตรัสกับนาธานผู้เผยพระวจนะว่าดูสิเราอยู่ในบ้านทำด้วยไม้สนสีดาแต่หีบของพระเจ้าอยู่ในเต็นท์นะคะ นาธานก็เลยทูลดาวิดว่าขอฝ่าพระบาทกระทรงทำทั้งสิ้นตามพระทัยของฝ่าพระบาทเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับฝ่าพระบาท ส่วนเหตุการณ์ที่สองเป็นเหตุการณ์ต่อจากเยเรมีนะคะตอนหลังจากที่ชาวอิสราเอลถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเนี่ยเมื่อครบเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ยพระเจ้าก็ได้เร้าใจกษัตริย์ไซรัสให้ปลดปล่อยชาวอิสราเอลจากการเป็นทาสแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยกลับไปสร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มนะคะโดยกษัตริย์ไซรัสเนี่ยได้มอบเครื่องใช้แล้วก็เงินที่กษัตริย์ องค์ก่อนได้ยึดมาจาก พระนิเวศของพระเจ้าให้เอากลับไปคืนด้วยนะคะแล้วก็ชาวอิสราเอลก็เลยกลับไปแล้วก็เขาก็ได้ร่วมกันถวายทรัพย์ร่วมกันสร้างแท่นบูชาแล้วก็ถวายเครื่องบูชาวางรากฐานของพระนิเวศนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกขัดขวางจากคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาต่อต้านเพราะว่าการที่เขาสูญเสียทาสกลุ่มนี้ไปเนี่ยทำให้เขาขาดเครื่องบรรณาการ <laughs> ขาดสิ่งที่จะต้องถวายกลับคืนสู่กษัตริย์นะคะเขาก็เลยขัดขวางการก่อสร้างซึ่งก็ทำให้การสร้างพระนิเวศของชาวอิสราเอลเนี่ยยังไม่ได้สำเร็จลงนะคะสองเหตุการณ์นี้เมื่อเราอ่านมาถึงตรงนี้สิ่งแรกที่คิดก็คือว่าดาวิดเนี่ยโดยตำแหน่งเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์สูงสุดตอนนั้นเขาก็มีฐานะมั่งคั่งมากนะคะอำนาจเขาก็เต็มที่อยู่แล้วสามารถเกณฑ์ช่างฝีมือเกณฑ์แรงงานที่ดีที่สุดมาสร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้าได้นะคะในด้านจิตใจเองเนี่ยเขาเองก็ตั้งใจที่จะถวายพระนิเวศเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็ยังเป็นบุคคลที่ได้รับการเจิมและแต่งตั้งจากพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ด้วยในช่วงเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าก็ได้ทรงให้ดาวิดเนี่ยพักสงบจากการรบนะคะแล้วก็ไม่มีศึกสงครามบ้านเมืองสงบดาวิดก็อยู่ในวังอย่างสุขสบายเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าดาวิดเหมาะสมมากนะคะในการที่จะ ด้วยประการทั้งปวงในการที่เขาจะสร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้าส่วนทางฝั่งของคนอิสราเอลนะคะถ้าเรามาวิเคราะห์โดยสายตาของเรานะคะเขาเป็นกลุ่มที่ตกเป็นเชลยอยู่ในกรุงบาบิโลนแล้วก็เพิ่งได้รับอิสรภาพกลับมานะคะพวกเขาไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจใดๆผู้นำตอนนั้นก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะแล้วก็การที่เขาตกเป็นเชลยอยู่เจ็ดสิบปีเนี่ยฐานะเชลยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการเป็นทาสเพราะฉะนั้นโดยฐานะเขา ไม่น่าจะมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะสร้างพระนิเวศแบบสมพระเกียรติของพระเจ้าจนจบนะคะแล้วก็การให้อิสรภาพแก่ชาวอิสราเอลเนี่ยมันนำมาซึ่งการสูญเสียผลประโยชน์มันจึงมีคนที่คัดค้านนะคะแล้วก็เมืองเยรูซาเล็มก่อนหน้านี้ก็คือก่อนที่ชาวอิสราเอลจะถูกปล่อยกลับมาเนี่ย ก็ถูกเผาทำลายไปแม้กระทั่งพระนิเวศหลังเก่าก็ถูกเผาไปด้วยนะคะการตกเป็นเชลยเป็นเวลายาวนานเนี่ยเมื่อเขากลับไปสู่บ้านเมืองตัวเองอะสิ่งหนึ่งที่เขาก็จะต้องสร้างด้วยก็คือบ้านของตัวเองสร้างครอบครัวสร้างการงานสร้างอะไรทุกอย่างใหม่หมดถ้าเรามองด้วยสายตาแล้วก็เราคิดว่าเราไม่น่าจะแปลกใจถ้าคนกลุ่มนี้เขาจะสร้างพระนิเวศให้พระเจ้าได้ไม่สำเร็จนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าพอหลังจากสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเขาเนี่ยไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ มาดูฝั่งดาวิดก่อนนะคะในคืนวันนั้นเองพระวจนะของพระเจ้ามาถึงดาวิดว่าเจ้าจะสร้างนิเวศให้เราอยู่หรือเราไม่เคยอยู่ในนิเวศนับตั้งแต่วันที่เราพาอิสราเอลมาจากอียิปต์เราเคยพูดสักคำกับผู้นำคนไหนในเผ่าของอิสราเอลไหมว่าทำไมพระเจ้าไม่สร้างพระนิเวศไม้สนสีดาให้เรานะคะเมื่อวันของเจ้าครบแล้วอันนี้คือสรุปมาให้นะคะเมื่อวันของเจ้าครบแล้วเจ้าจะไปอยู่กับบรรพบุรุษของเจ้าเราจะแต่งตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของเจ้าที่จะมาภายหลังสืบต่อจากเจ้าผู้ที่อยู่ในพวกบุตรของเจ้าเราจะสถาปนาอาณาจักรของเขาแล้วก็เราจะให้เขาเป็นผู้สร้างพระนิเวศให้เราเราจะสถาปนาบัลลังก์ของเขาไว้ตลอดนิรันดร์เราจะเป็นบิดาของเขาแล้วก็เขาจะเป็นบุตรของเราเราจะไม่นำความลับมั่นคงของเราไปจากเขาเสียอันนี้คือพระวจนะที่มาถึงดาวิดนะคะส่วนพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงชาวอิสราเอลเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าประชาชนพวกนี้กล่าวว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์ นี่เป็นเวลาที่พวก เจ้าเองอาศัยอยู่ในบ้านที่มีไม้บุแต่พระนิเวศถูกทิ้งให้พังทลายหรือเพราะฉะนั้นบัดนี้จงพิจารณาความเป็นอยู่ของพระเจ้าเจ้าหว่านมากแต่เก็บเกี่ยวได้น้อย พวกเจ้ารับประทานแต่ไม่เคยอิ่มพวกเจ้าดื่มแต่ไม่หยุดกระหายพวกเจ้านุ่งห่มแต่ไม่อบอุ่นคนที่ได้ค่าจ้างก็ได้ค่าจ้างมาใส่ถุงที่มีรูรั่ว จงขึ้นไปบนเนินเขาและนำไม้มาสร้างพระนิเวศแล้วเราจะมีความพอใจในพระนิเวศหลังนั้นและเราจะได้รับเกียรติ พอพระวจนะของพระเจ้ามาถึงทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะเรามาดูการตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้ากันนะคะทางฝั่งดาวิดเนี่ยดาวิดก็ถ่อมใจลงต่อพระเจ้าทรงตรัสว่าข้าแต่พระยาเวห์เจ้านายข้าพระองค์เป็นใครเล่าพงพันธ์ของข้าพระองค์เป็นใครเล่าพระองค์จึงนำข้าพระองค์มาไกลขนาดนี้และพระองค์ยังตรัสว่าจะสร้างราชวงศ์ของผู้รับใช้ของพระองค์ในอนาคตอีกและทรงมองข้าพระองค์เหมือนผู้มีศักดิ์ ดาวิดจะกราบทูลสิ่งใดแก่พระองค์ได้อีกหลังจากนั้นดาวิดก็สรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทรงไถ่อิสราเอลออกมาจากอียิปต์ทรงตั้งอิสราเอลให้มั่นคงให้เป็นประชากรของพระองค์สรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงตรัสเกี่ยวกับตัวเขาแล้วก็ราชวงศ์ของเขาแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัส นะคะดาวิดเชื่อฟังที่จะไม่เป็นคนสร้างพระนิเวศแต่ว่าได้เตรียมสิ่งของและทรัพย์ไว้ให้กับซาโลมอนเป็นผู้สร้างพระนิเวศตามแผนงานของพระเจ้านะคะเรามาดูฝั่งอิสราเอลบ้างเมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเขาเนี่ย พวกผู้นำและประชาชนก็เชื่อฟังและสร้างพระนิเวศถวายพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่าบัดนี้จงพิจารณาดูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือวันที่วางรากฐานพระวิหารของพระยาเวห์จงพิจารณาดูเถิดว่ายังมีเมล็ดข้าวตกค้างอยู่ในยุ้งฉางหรือเถาองุ่นต้นมะเดื่อและต้นทับทิมกับต้นมะกอกยังไม่เกิดผลหรือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะอวยพรเจ้า สิ่งที่เราได้จากพระคัมภีร์สองบทนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันแต่ว่ามีบางอย่างที่เราสามารถดึงมาใช้กับตัวเองได้นะคะประการแรกก็คือว่าเราตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำอะไร โดยดูจากความพร้อมของตัวเองหรือเปล่านะคะถ้าเรามองดูด้วยสายตาร้อยทั้งร้อยเราจะเห็นว่าดาวิดเนี่ยเหมาะสมมากที่จะเป็นผู้สร้างพระนิเวศให้พระเจ้า ฐานะอำนาจตำแหน่งสถานการณ์แวดล้อมความรู้สึกทุกอย่างพร้อมมากนะคะ ใน พระธรรมทุกเล่มเองก็แสดงให้เห็นว่าดาวิดก็รักพระเจ้ามากๆและเชื่อฟังพระเจ้ามากและสิ่งที่เขาคิดก็เป็นการถวายพระเกียรติให้กับพระเจ้าด้วยเมื่อความพร้อมทางฝ่ายกายภาพสอดคล้องกับความรู้สึกของเราอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ่อถ้าเป็นเราอ่ะเราก็คงคิดจะสร้างพระนิเวศให้พระเจ้าเหมือนกันถ้าเราเป็นดาวิดนะคะเรามาดูทางฝั่งอิสราเอลบ้างถ้าดูจากภายนอกเนี่ยแทบมองไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะสร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้าได้ยังไงนะคะเพิ่งกลับจากการเป็นเชลยหรือการเป็นทาสนะคะเอ่อก็มี เป็นคนกลุ่มที่เหลือกลับมาเพียงน้อยนิดนะคะไม่ได้แบบเหลือแบบเป็นกองทัพใหญ่มากมายแล้วก็เขายังขาดผู้นำที่เป็นกษัตริย์นะแล้วตัวเองก็ยังต้องเริ่มต้นใหม่แม้เขาจะตั้งใจกลับมาสร้างพระนิเวศให้พระเจ้าโดยช่วงแรกเนี่ยเขาก็ได้ร่วมกันถวายทรัพย์นะคะแล้วก็ร่วมกันสร้างแท่นบูชาถวายเครื่องบูชาแล้วแต่ว่าหลังจากวางรากฐานของพระนิเวศเสร็จเนี่ยพอเกิดการข่มขู่คัดค้านเนี่ยต่อต้านขัดขวางเนี่ยเขาก็กลัวไม่ได้สร้างต่อแล้วก็หันไปยุ่งกับการสร้างบ้านของตัวเองถ้าเป็นเราก็เราก็คงคิดว่า อะไรๆมันก็ดูไม่ค่อยเป็นใจเนาะงั้นเราก็คงยังไม่สร้างต่อหรอกกันเราอาจจะแบบ ไม่น่าจะสร้างให้พระเจ้าได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ยเราต้องดูว่าตรงกับสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำหรือว่าไม่ทำหรือเปล่านะคะนาธานตอบดาวิดว่าขอฝ่าพระบาททรงทำทั้งสิ้นตามพระทัยของฝ่าพระบาทเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับฝ่าพระบาทซึ่งเราจะเห็นว่าในคืนนั้นเองพระเจ้าก็ได้มาตรัสผ่านนาธานว่าพระองค์คิดอย่างไรซึ่งไม่ได้ตรงกับที่ดาวิดคิดเลยนะคะเช่นเดียวกันพระเจ้าสถิตอยู่กับเราก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราคิดจะตรงกับสิ่งที่พระเจ้าคิดเสมอไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทูลถามพระเจ้า ก่อนนะคะไม่ใช่ทำตามใจตัวเองนะคะในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดน่ะได้กล่าวไว้ว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้สร้างก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเฝ้ารักษาพระนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าเป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดทำงานจนดึกกินอาหารที่ได้จากงานตรากตรำเพราะพระองค์ประทานการนอนหลับแก่ผู้ที่พระองค์ทรงรัก ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าชาวอิสราเอลอ่ะเมื่อทุกอย่างไม่ได้เอื้ออำนวยหรือว่าเป็นใจให้สร้างต่อทั้งนั้นที่พระเจ้าตรัสสั่งให้พวกเขาเป็นคนสร้างเนี่ย หากเขาทูลต่อพระเจ้าหากเขาอธิษฐานหรือนำปัญหาไป ฝากไว้กับพระเจ้าเนี่ยเรา เชื่อว่าเขาพระพระเจ้าก็จะทรงนำให้เขาสร้างต่อได้จนสำเร็จแต่ว่าอันนี้ก็สะท้อนโดยตัวเราเองเช่นกันนะคะว่าเมื่อพระเจ้าทรงให้เราทำสิ่งใดถ้ามันเจอปัญหาอุปสรรค ไม่มีอะไรพร้อมเลยเราจะเลิกทำหรือเราจะทำตามที่พระเจ้าทรงนำต่อเหมือนในพระธรรมอิสยาห์นะคะได้กล่าวไว้ว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้า ประเด็นที่สามที่เราสามารถสรุปได้จากพระธรรมสองตอนนี้นะคะว่าเราพร้อมจะเชื่อฟังและทำตามการทรงนำเสมอไหมนะคะไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทำอะไรหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่เมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราอ่ะขอให้เราเชื่อฟังง่ายๆอย่างดาวิดนะคะดาวิดไม่เถียงพระเจ้าสักคำไม่อ้างความคิดเห็นตัวเองแล้วก็ไม่มีท่าทีอะไรที่ไม่ดีเลยแต่ว่าทุกครั้งที่พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเขาเนี่ย เขาเชื่อฟังทันทีและรู้สึกขอบคุณพระเจ้าเสมอเขายกย่องทุกอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาและประชากรแล้วก็เขาเป็นใครที่พระเจ้าทรงให้เกียรติ เชิดชูยกชีวิตเขา มาตรัสกับเขาช่วยเหลือเขาเมตตาเขาแล้วก็เมตตาไปถึงครอบครัวเขาในอนาคตด้วยนะคะเราควรจะมีหัวใจที่ถ่อมแบบดาวิดนะคะพระเจ้าอยู่สูงสุดเราเป็นใครที่พระองค์ทรงรักแล้วก็ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายไถ่บาปเพื่อเรา ถ้าพระองค์ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำเราควรจะกลับใจเชื่อฟังพระองค์แบบไม่มีข้อแม้เหมือนกันนะคะ ประการถัดมาก็คือมีพระพรมาพร้อมกับการเชื่อฟังเสมอเมื่อกษัตริย์ดาวิดเชื่อฟังพระเจ้าพระองค์ก็ทรงอวยพรลูกหลานของเขาให้เป็นผู้ที่ได้สร้างพระนิเวศตามที่พระองค์ทรงตรัสและเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าชีวิตของกษัตริย์ซาโลมอนน่ะ บริบูรณ์แล้วก็ มั่งคั่งเต็มไปด้วยเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือไปไกลขนาดไหนนะคะเมื่อชาวอิสราเอลเชื่อฟังพระเจ้าพระพรก็มาถึงพวกเขาทันทีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องทำอะไรเพื่อไปแลกกับพระพรของพระเจ้าเพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำทั้งหมดแล้วเพื่อเรานะคะสิ่งเดียวที่เราจะต้องทำที่เราได้จากพระวจนะสองบทนี้นะคะก็คือว่าให้เราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าทุกคำแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวจนะนั้นนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ